ได้รู้
ครับเพลงนี้ก็แต่ง ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ แต่งจาก ความรู้สึก จากใจจริง ถึงแม้เป็นเพียงแค่เพลงสั้นๆ ก็ มอบให้เพื่อนๆทุกคนครับ
เราเป็นเพื่อนกันมา อยู่ด้วยกันมาสามปี เราก็เข้าใจดี ว่าทุกคน นั้นรักกัน ความผูกพัน ความห่วงใยที่มีให้กัน เรื่อยมา แม้เราต้องจาก กัน ให้เป็นความทรงจำ ที่ไม่มีวันลืมว่าเราคือเพื่อนกันตลอด ไป
จำไว้นะครับ เราคือเพื่อนกัน ตลอดไป และไม่มีวันลืมกัน
ความผูกพัน ความห่วงใยที่มีให้กัน เรื่อยมา แม้เราต้องจากกัน ให้เป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืมว่าเราคือเพื่อนกัน เราเป็นเพื่อนกันตลอดไป
แป๊บๆนี้ก็สามปีอีกแล้วที่เรารู้จักกัน บางคนก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้ว พูดถึงเวลาสามปีถ้าพูดเป็นคำพูด อาจจะฟังดูมากทีเดียว แต่สำหรับการใช้เวลาอยู่ร่วมกันนั้นความผูกพันที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสามปีมันได้หมดลงไปเร็วมาก ถ้าเรามองย้อนกลับไปนึกถึงวันเก่าๆภาพความทรงจำเก่าๆที่เกิดขึ้น มีทั้งสุขทุกข์หัวเราะและร้องไห้ แต่นั่นแหละสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นแหละที่ทำให้พวกเราเรียนรู้และรู้จักกัน และสร้างความผูกพันให้พวกเรายิ่งกว่าเดิม สำหรับบางคนอาจจะโกรธกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง ก็อย่าได้เก็บไปคิดไว้ในหัวใจเลย ไม่งั้นจะเป็นแบบเรา ที่ในช่วงเวลาที่มีเธออยู่ข้างกายนั้นไม่เคยใส่ใจ กลับปล่อยเวลาที่มีอยู่ให้ผ่านไปโดยการทะเลาะกันโกรธกันสร้างอคติให้แก่กัน แต่ผลสุดท้ายผลลัพธ์ผลลัพธ์ที่ได้จากตรงนั้นก็คือ ต้องมานั่งเสียใจเมื่อเธอจากไป สำหรับเราเรารู้สึกประทับใจมาก ที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเพื่อนๆทุกๆคน ถ้าเกิดเรามีพรหนึ่งข้อให้ขออะไรก็ได้ เราก็จะขอหยุดเวลาตรงนี้ไว้ เพื่อที่จะจดจำช่วงเวลาและภาพความทรงจำดีๆ แบบนี้ไว้ในหัวใจของเราตลอดไปครับ
จากกันวันนี้ อย่าร้องไห้
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน
ต่างคน
ก็ สามปีที่ผ่านมา
และเข้าใจ
ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรมากมาย ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในห้อง ถึงแม้ว่าบางครั้งจะมีการทะเลาะกันบ้าง สนุกกันบ้าง เฮฮา แต่มันก็ผ่านมาได้ด้วยดี ก็ ยังไงก็แล้วแต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันในห้องกันอยู่ ถึงจะเลี้ยงรุ่นนั้นก็ต้องมา เพราะว่าเพื่อนกัน ถึงแม้ว่าเรา จะเผด็จการกันบ้างนิดๆออกจะเสียงดังหน่อยๆไม่ค่อยเต็ม ยังไงก็รักเพื่อนๆทุกคน เราเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ ตอนนี้ณเวลานี้หรือจะเป็นอนาคตก็ตาม แต่ยังไงซะ ก็ความรู้สึกก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง รักเพื่อนๆทุกคนบ๊ายบาย
ชีวิตหน้า ที่ต่างคนต้องเดินไป เราร่วมทางด้วยกันไม่ได้ จึงต้องยอม
ผม จากที่ผมได้อยู่ห้องสี่มาสามปีนะครับผมรู้สึกว่าห้องเราเนี่ยถึงจะไม่สนิทกันมากแต่ว่าก็ก็รักกันดีนะครับแต่ว่า ดูแล้วเพื่อนทุกคนก็ดีแล้วก็จริงใจกันมากครับ ถึงอาจจะมีทะเลาะกันบ้างบางคนแต่ว่าก็ถึงไม่ถึงกับต้องมีเรื่องกัน ยังไงก็ ผมคิดว่า เพื่อนก็ยังเป็นเพื่อนนะครับ ผมดีใจมากที่ได้อยู่ห้องสี่ ผมรักทุกคนครับรักเพื่อนรักทั้งหญิงทั้งชายเลยไม่ว่าใคร ถึงแม้เขาอาจจะไม่สนิทกับผมบางคนอาจจะไม่สนิทกันแต่ว่าก็ยังไม่ไม่ทะเลาะกัน มาก แล้วก็อีกอย่างบางทีอาจจะได้ครูที่ปรึกษาดีด้วยก็ได้ ผมคิดว่าผมผมชอบครับที่ได้อยู่ห้องสี่ผมดีใจที่สุดแล้วที่ได้อยู่ห้องสี่ครับผม อยากฝากว่าถ้าเกิดถ้าเกิดมีคราวหน้าผมถ้าได้เลี้ยงรุ่นคราวหน้าผมต้องมาแน่ๆเลยห้องสี่
ยังไม่อยากจะไปไหนแต่คงฝืน
เอ่อ
อีกไม่ไหว
สวัสดีเพื่อนหกทับสี่ทุกคน
ก็รู้ดี
เราก็ถือว่า เราว่าเพื่อนหลายๆคนก็อาจจะมองว่าเรานี่หน้าตาเครียดมากมายแต่ว่าเราว่า เราอยากให้เพื่อนทุกคนรู้ว่าเราที่จริงแล้ว จิตใจเราไม่ได้เป็นอย่างที่หน้าตาเรา เราอยากให้ใครหลายๆคนรู้ว่าเราเป็นยังไงแต่ว่าบางที เราต้องการคนที่ว่าเข้าใจเรามากกว่านี้เราอยากให้เพื่อนทุกคน มาสนิทสนมกับเรา มากๆเราอยากจะสนุก เราอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนสอบติดในคณะที่ตั้งใจไว้ เราอยากให้เพื่อนติด เร็วๆที่สุดเพราะว่าเราอยากให้ เรามีเวลาอยู่กับเพื่อนมากๆอยู่แบบ เพื่อนๆไม่ต้องจดจ่ออยู่กับการอ่านหนังสือหรือว่า ทำอะไรมันเครียดๆอยากให้มาสนุกด้วยกันอยากให้เพื่อนผู้ชายเล่นฟุตบอลหรือว่า ตอนเย็นๆไปไหนด้วยกันก็ เท่านี้เราก็มีความสุขแล้วเราเราไม่อยากให้เพื่อนเป็นอย่างนี้แล้วก็ที่ผ่านมา เราว่ามันก็อาจจะมีบางคนที่อาจจะไม่ชอบเราหรือว่า ความจริงแล้วเราก็ไม่ได้เกลียดใครเลยในห้อง เราก็รักเพื่อนทุกคน เหมือนเดิม
เก็บความรักเอาไว้
แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ อยากให้เพื่อนทุกคน
เราสอง
จดจำไว้ว่าเราก็คือ
จะพลัดพรา
เพื่อนคนหนึ่งของหกทับสี่
ก
บ๊ายบาย
เตือนว่าเรา รักกันแค่ไหน รักจะอยู่เคียงข้างเธอ
ครับ
ตลอดไป
ความรู้สึกของผมนะครับ ตั้งแต่
เท่านานแส
ได้เข้ามาโรงเรียนมหาวิทยาลัยวุฒิ แล้วก็อยู่กับเพื่อนๆมาสามปีตั้งแต่ม สี่ นะครับ ผมมีความผูกพันกับเพื่อนในห้อง ตอนแรกผมเข้ามาก็ไม่ได้ค่อยรู้จักกับใครมาก ก็สนิทกับ เพื่อนก็มีแค่เกมกับ แบงค์อะไรแบบนี้ครับไอ้นายอะไรแบบนี้ครับแต่พออยู่ไปก็เริ่มผูกพันกับเพื่อนมากขึ้นนะครับ ผมอาจจะเป็นคนไม่ค่อยพูดนะครับ แต่ว่าคือ ผม มีความจริงใจกับเพื่อนที่ผมคบทุกๆคนนะครับ ผมคิดว่าเพื่อนในห้องของเราทุกคนเนี่ย เป็นคนที่ ผมคิดว่า ดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ก่อนที่พวกเราจะจากกันนะครับ ผมอยากจะบอกว่า ผม คงจะคิดถึงเพื่อนทุกคนในห้องนะครับ แล้วก็ อยากจะฝากบอกเพื่อนทุกคนว่า เวลามีปัญหาอะไรกันก็ อยากให้ทุกคนหันหน้าเข้าหากันนะครับ ไม่อยากให้ทะเลาะกัน เพราะว่าเราเหลือเวลาในการอยู่ในโรงเรียนนี้ก็ไม่มากแล้วนะครับ เหลือประมาณสักสองเดือน
จะอยู่แทนตัวฉัน
ก็อยากให้รักกันมากๆนะครับ
นับจากนี้ เก็บความรักที่ดีๆเก็บเอาไว้ รักษ ให้ดี โปรดเก็บมันเอาไว้
เพื่อนๆครับ ผมอ่ะอยากจะบอกว่า เวลาสามปีที่พวกเราได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอ่ะ เป็นเวลาที่ผมรู้สึกมีความสุขมากๆเลย ถึงแม้วันนี้ มันจะผ่าน